เห็นขวดแอลเดอร์ตะกี้เห็นไง
เอาเหรอเก็บดิทีนี้ไม่เก็บ
เอ อ เก็บไม่หมด
แสงมันเข้า
ฮะ
ฟุ้งๆดิ
ฟุ้งมันฟุ้ง
โคเรียโคเรีย
เออเป็นแบบฟิลเตอร์
ต้องวางไว้ตรงนี้ไม่เป็นไรมันแบบเดียวเราไม่ได้ตั้งใจ
ไม่แต่เราตั้งไอ้นี่มาแล้วไง status ว่าเรา
รีวิว รีวิวเค้กเห็บหมาหน่อยเดี๋ยวรอดูต้องรอดู
ไม่แน่ใจว่าจะได้ออกหรือเปล่านะครับร้านเวทมนต์เนี่ย
เดี๋ยวเล่าให้เมียฟัง
คือเดี๋ยวค่อย ไม่แน่ใจนะครับว่าจะได้ตัดต่อบนร้านเวทมนต์หรือเปล่าแต่ว่าเป็นร้านที่น่ารักดีนะครับแต่ว่าอาจจะไม่ได้ติดต่อ อาจจะไม่ได้ทำคลิปอะไรอย่างเงี้ย
ก็เลยจะไม่ออกเดี๋ยว
แต่ขอบคุณมากนะครับเป็นร้านที่สนุกสุดๆมากเลยนะครับก็ เป็นร้านที่ครีเอทีฟมากนะครับแต่ก็ต้องอาจจะต้องขอโทษทีว่าเราอาจจะไม่ได้ไปรีวิวไม่ได้ตัดเป็น YouTube ถ้างั้นเราก็
เฮ้ยแสงมันฟุ้งแล้วมันทำให้มันไม่ชัด
ทำไมไม่ชัดหรอครับ
ต้องขยับไปตรง
ที่เดิมโอเค
ที่เดิม
ที่เดิมของเรา เอ้ยตรงนี้โอเค อันนี้โอเคแล้ว
เอ้ยเดี๋ยวกลับไปลองคาราโอเกะที่บ้านกันดีกว่า อีกแล้วเหรอ
พรุ่งนี้ต้องซ้อมร้องเพลงต่อไม่ใช่เหรอ
ก็จะครับไปซ้อมร้องเพลงกับ เกสที่เราเลือกมาไง
ถามว่านุชชอบฟังร้องเพลงหรือว่าชอบให้คุยแบบนี้
โอเคครับก็ถ้าเกิดทุกคน
เออเออ
หนึ่งชอบให้คุย สองชอบให้ร้องเพลง
เหมือนจริงจังจริงจังนะเนี่ย
โอเคหนึ่งร้องเพลงสองคุยหรือสาม
NPC
NPC เริ่มเลยครับหนึ่งสองสาม
หนึ่งหนึ่งหนึ่ง
อ๋อมีหนึ่งสองเลยนะเอาทั้งสองอย่าง
หนึ่งสอง หนึ่งสอง
หนึ่งสองสามก็มา
หนึ่งสองหนึ่งสอง หนึ่งสอง หนึ่งสอง
ไม่ไปถามว่าทุกคนชอบแบบไหนหนึ่งร้องเพลง
อ่า
สองคุย
อ่า
เอ๊ะ
สามเป็น NPC
ทุกคนบอกหนึ่งสองสาม
ไม่
อ๋อ
หนึ่งสองสามเยอะเหมือนกันนะ
หนึ่ง
MPC
หนึ่งคุยสองร้องเพลงสาม NPC
เดี๋ยวฉันตอบด้วย
อ๋อโอเค
อันนี้หนึ่งสองสามเยอะมากอยู่นะ
คือทุกคนถูกทุก
เดี๋ยวเดี๋ยว
สรุป
ข้อ
เดี๋ยว
ทำอะไรก็ได้
ใช่แต่สรุปไอ้สี่นี่คืออะไรอ่ะ
สี่คือไม่แล้วแต่เฮีย
สี่นั่งเฉยๆสี่นั่งเฉย
แล้วแต่เฮีย
นั่งเฉยๆได้ใช่ไหมครับ
ชอบเฮีย
ไม่แฟนทำอะไรเขาก็ชอบอยู่แล้วปะ
ๆอ๋อมีสี่ด้วยนั่งเฉยๆ
ใช่ผลิตเพราะว่าผลิตมีคำเนี้ยตั้งแต่ในใจละตั้งแต่แบบตอนวัยรุ่นตอนเด็กๆวัยรุ่น
ตั้งแต่เลยนะ
ตายแล้ว
ตอนที่มีเพื่อนคนหนึ่งบอกว่าเอ้ย มึงอ่ะอยู่เฉยๆดีกว่า มึงนั่งอยู่เฉยๆดีกว่าถ้ามึงพูดเมื่อไหร่มึงดูโง่
ใครบอกอ่ะ เขาก็ดูใช่ค่ะ
เออจริงจริง
ผลิตก็เลยคิดว่าเงียบๆเสียดีกว่า
จริง จริง
ก็เลยไม่กล้าพูดเป็นที่มาของการไม่กล้าพูด
ก็ไม่ใช่กล้าไม่ใช่ไม่กล้าพูดไม่อยากพูดอ่ะ
เพราะเดี๋ยว
เดี๋ยวดูโง่
<laughs> ผลิตเลยชอบไปอยู่ที่ทะเลไง
ผลิตก็เลยไปคุยกับต้นไม้ดีกว่า2
ไป
วันเลยเพราะไปกินเห็ดมาเอ้ย
เนาะอ่ะ
เห็ดทรัฟเฟิลไง
เอาละ
แชมปิยอง
เห็ดแชมปิญองก็
เอออยากกิน ซุปเห็ด
ซุปเห็ดข้นอ่ะจบนะครับก็
อ่า
ถ้าใครยังไม่เคยลองก็ลอง
ตอนนี้ผลิตคุยลื่นแล้วนะคะทุกคนปกติผลิตเขินนิดๆเพราะ
อุ้ย
ก็คือ
ว่าไลฟ์ก่อนหน้านี้เขินไง
เพราะว่าไม่ได้น้ำมะนาวก็เลยไม่
ไม่ยอมไม่เห็นหน้า
ได้น้ำมะนาวไปมึงรู้ไหมว่า
เกิด
น้ำมูกไหลค่ะภูมิแพ้ขึ้นละ <laughs> ไม่รู้
มึงก็แบบกระซิบอะไรอย่างเงี้ยได้ไหม
ไม่เป็นไรเขาเห็นอยู่แล้ว
เป็นไหมแบบแตะเพื่อนแล้วก็แบบมึงอะไรอ่ะแล้วก็ กูจะออกจากเฟรมแล้วก็ไปซับน้ำมูกโอเค
ทำไมเจนี่หน้าแดงขนาดเนี้ย
ไม่เป็นไรแฟนๆเขารู้อยู่แล้วแหละ
เออ
เข้าใจปะ
อ๋อรู้ว่าสั่งติดมานาน
ใครไม่รู้บ้างว่าเฮียเป็นภูมิแพ้
แต่ก็ไม่ควรจะเช็ดน้ำมูกเนี้ย
สั่งมาเถอะ
โอเค
มึงก็ควรบอกกู
เดี๋ยวช่วยกัน
โอเคค่ะขอโทษค่ะ
เอาใหม่ เริ่มใหม่ไปเอาใหม่
แต่ก็กิน
เออเฮ้ย
จิ้ม
ภูมิแพ้ภูมิแพ้ภูมิแพ้มา ไม่เอา ไม่จับเองก่อนจับเองก่อนค่ะ
ไม่ต้องบอกก่อนไม่ใช่มึงมา
อ๋อ
ครับแต่เจนนี่นอน
ผู้ชายแก๊งนี้ชอบดุผู้หญิงค่ะ
โอ้โห
โอ้โหน่าสงสาร
ดูหน้าแบบก่อนนะครับ
น่าสงสาร
ตา
แบตตัวดีเลยค่ะชอบให้เพื่อนนอนเตียงเสริมเวลาไปต่างจังหวัด
โอ้โห
ฟ้อง
เดี๋ยว
เฮ้ยแบบมึงไม่ได้
เดี๋ยว
ไม่ได้อันนี้ตั้งหลังไม่ทันนะเนี่ย
อันนี้ต้องแก้ข่าวนะครับเพราะว่า
นอนเตียงเสริมค่ะ
ก็คือ เวลาเราไปเนมก็อยู่ด้วยแล้ว
หา
เออ
เราต้องคุณจะมานอนข้างๆ
ก็
ตอนเนมไม่อยู่ฉันก็นอนเตียงเสริมค่ะ
ผมไม่ได้ผมก็นอนกับเนมไง เจนนี่ต้องนอนเตียงเสริมถูกต้องแล้ว
ไม่ครับเจนี่ควรนอนพื้น
เจนนี่ตัวเล็กน่ารักไงเตียงตัวเล็ก เจนนี่ตัวเล็กไง
ดูดิผู้ชายแก๊งเนี้ยไม่น่ารัก
พวกเราตัวใหญ่
อ่ะผ่านไปทางนี้เลยครับ
ช่วยด้วยค่ะทุกคน
ระวังเห็นไหมนี่
อะไรไม่เอา
อะไรอะไรก็ใส่
ไม่คุยเอง
พี่เนม
อ่ะ
คุย
มีอะไรจะพูด
สั่งผู้เฒ่าอยู่
สั่งผู้เฒ่า
ติดต่อ ติดต่อคุยกับผู้เฒ่าอยู่อ๋อ
ผู้เฒ่าเอวหวาน
ไม่บอกว่าเดี๋ยวเอา พูดเสียงดังไปว่า
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ไม่ทันแล้วเขาที่ดังกว่าเลย
คือเอา เอาขวดอะไปให้
แล้วแบตก็นอนกลนเลยค่ะเจนนี่นอนไม่ได้เลยอะเวลานอนเตียงเสริม
มีทีมเจนนี่เลยนะเจนนี่สู้ๆเจนนี่สู้ๆอย่างนี้โอ้โหเขามีทีมเขานะครับ
แต่จริง
ทุกคนไม่รู้หรอกว่าเบื้องหลังเป็นยังไง
นี่
คืออะไรอะไลฟ์
เฮ้ย
แป๊บนึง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 
นี่เห็นเล่าแน่เลยอ่ะเนี่ย
ข้อจำกัดเอาเดี๋ยว
ปิด
ๆโอเค
ลงเลย
เราขอปิดไลฟ์ก่อน
สวัสดีครับ
เกิดอะไรขึ้นมันมีแดงๆเตือน